พี่นิวัฒน์บอกว่าเอาตอน
บอก
นี่
สวัสดีครับ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดหยังนี่
สบายดีเอฟ ซี ทุกคนเด้อ ตอนนี้กำลังสิซอยซี้นหมูเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ด BBQ นั่นเอง
สิเฮ็ดBBQครับพี่น้อง
จังหน่อย
BBQ ไอ้ ไอ้BBQหมูครับ กับเบคอนพัน พันหยังวะพันเห็ด
เฮ็ด จ้ะ
ปีใหม่กำลังหั่นเนี่ย
เอาตอนใหญ่ๆเลยเนาะ
เซฟเซฟบอกว่าจั่งใด
พี่นิวัฒน์บอกว่าเอาตอนใหญ่ๆแล้วพี่ใหม่ก็เลยเถียงว่ามันสิสุกอยู่บ่
แนวมันยาก
ตอนใหญ่
อย่า ย่านบ่สุกอะเนาะ
ๆแม่แม่แม่ญาติบ่สุก
หมูพี่น้องย่างบาร์บีคิว
ปีใหม่ย้านบ่สุกครับ
หมูมันบ่คือเนื้อ
ไอ้
ซ้ำนี่แหละ พี่เพิ่นบอกว่าเอาซ้ำนี้
นี่ครับ
บาร์บีคิวยามหอน
BBQ ต้องกินยามใดครับ
สวัสดีครับยามหนาวๆเดี๋ยวดูอัน
คือกินอยู่คือกินอยู่บ้านเกิดบ่
บ้านยังก็
คือกินอยู่บ้านเกิดบ่บ้านเกิดอยู่ต่างประเทศ
บ้านเกิด
อยู่สวิต
ยามปีใหม
ค่ลิปใหม่บ่นี่
ฮะ
คลิปเก่าหรือคลิปใหม่
คลิปใหม่
คลิปใหม่
สบายดีเด้อพ่อพี่น้อง
คุณจอยกำลังขูดบักพร้าวครับ
เขาบอกเพิ่นอยู่เขาบอกว่าเฮ็ดแบบวิธีพี่ต่อ
ไม่เวลาเอาสบายสบาย
มันจะบ่ง่ายเออมันจะบ่ยาก
เอาไอ้หยังกะทิกล่องบ่
แม่นเลย
แต่ว่าบักพร้าวมัน
มันสิหอม
แซ่บกว่ากันเด้
มันสิหอมไหมหน่อย
พี่ต่อเฮ็ดจนว่าสิยาก
กะทิ กะทิกล่องมันบ่ยากเด้
เออ
เทิงบีบข้าวปุ้นเอาเองเทิงคักขูดบักพร้าวเอง <laughs> สุดยอดเลย
กระปุ่นยังมีเอาเองเออ กระปุ่นยังมีเอาเองเขาแห้ง
ดูขนาดมื้อนี้เที่ยงคืนนะสามเด็ก
ประมาณนั้นแหละตีหนึ่งตีสอง
เบื้องพี่น้องความว่าไก่ต้ม น้ำเยื่อไก่บ่
แม่น
ใส่ไปเลย
บัญชาการโดยเชฟใหญ่ครับมื้อนี้ พี่นิวัฒน์ครับ นี่ครับของ ที่สิเอามาเฮ็ดอันนี้เบคอนครับ
ยัง
อันนี้เบคอน
เฮ้ยเห็นจังไดเนี่ย
หลายๆว่าจักบาท บ่มีราคาบอก
ไม่รู้
สองร้อยสามสิบ
บ่ได้เมื่อยแต่มันหอนซื่อ
สองร้อยสามสิบ เอ้าไม่เป็นเอียงเลย
มันเป็นอิหยังถามพี่นิวัฒน์เด้อหมูรมควันบ่
หมูบ่ซี้นหมูบ่
เบคอนแม่หมูรมควัน
โอ้
อ้ายก็บ่ค่อยรู้
เป็นสามชั้น
บ่เคยกินจักเทื่อเลยนี่
เอามาพันเห็ดแล้วก็เอาไปย่าง
บ่
แม่น
โอ้มันเป็นแบบนี้เนาะ
เออลวกแล้วก็ค่อยเอา
แม่น
ล้างน้ำเย็นออก
แล้วเขาก็สไลด์มามันเป็นแผ่นบางบาง
หมูแท้ๆนี่บ่ครับ
แม่นครับ
หรือว่าหมูแบบ
บ่แม่นหมูปลอมเด้
บ่
<laughs> หมูแท้ๆเด้
เอาไม่เป็นไร บอก
ถ้ามันคืบนะว่าได้ทาง น้อยทาง
เดี๋ยววันใดได้หรอวะ
พี่ว่านยังยากนำยาข้าวปุ้นอยู่ <laughs> เลาคิดหนัก
คนเดียวเนาะเดี๋ยววันยังใจตนเนาะพี่น้อง
แม่น
เฮ็ดคนเดียว
แล้วสิไปเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นสูตรไทยเพิ่นอยู่
อ๋อ ไทยกับลาวบ่คือกันเลยเนาะคือกันบ่
ใส่กระส่าย
อันนี้เขาห้องน้ำจะให้เย็น
แต่ว่าก็คือกันล่ะมั้งแต่ว่าอยู่ไทยใส่กระส่าย
บ้านนี้บ้าน
คล้ายๆกันเนาะจ้ะ
แม่นคือกันล่ะ
เรื่องกินในที่อ่ะ
ใหญ่ๆแบบปะ
ก็เป็นบ้านใส่
เนี่ยจะหน่อยก็ต้มหันก็ข้าง
ให้มันเต็มคำโลด เอาโลด
อร่อยเนาะ
เยี่ยม
ซอยสิ
สลองหนึ่งหมื่น
ฉลองหนึ่งหมื่น subscribe ด้วยครับพี่น้องมื้อนี้
แค่อยู่บอก
สลองอยู่ลาวเนาะ
ฉลองอยู่ลาวฉลองอยู่ กับบ่าวสุกบ่าวน้อยล่ะครับ
เพราะว่ามือนี้มันเป็นมืออันนั้นเดียบีบข้าวปุ้นมันก็เลยอาจสิบุญบุญในเด้อ
วุ่นวายแรงครับมื้อนี้ ไปซื้อของหัวกะมาว่าหั้นนี่ครับ บ่มีอ้ายลืม
เป็นยังไง เอาตามมีตามเกิดเลย
เอาเอาตามวัตถุดิบเราล่ะ
อะไร ระหว่างโตมากอะ ต่อต่อหักเป็น เออผู้ซื้อต่อหัน
แล้วว่าฮู้มาแล้ววะ
เป็นพี่น้องกันเหรอ เป็นพี่น้องกันว่าก็หนีเป็นนายน้องบ่นะ
<laughs>
เออ
อยู่บ้านก็มีแต่คนว่า
บ่ก็เลยว่าบ่แม่น
เพิ่นพากันเฮ็ดยำบ่ครับอยู่หั้น
แซ่ใช่อ่ะ
แช่ตู้ฟิต
บ่ทันแซ่ให้เจ้าหันไปแซ่
โอ้
แซ่ตู้พิษถ้าเดียวก็กินได้เอ้
อีหยังเอ่ยใหญ่
เออแช่ตู้ฟรีซคราวเดียวเดะ
อ๋อตู้เย็นตอนนี้มันเย็นแห้งน้อยๆแซ่แป๊บเดียว
แซ่ข้าวนึงก็เอา
แข็งไม่ใส่น้ำแข็งไม่ใส่
น้ำน้ำแข็งไม่ใช่น้ำแข็งอันนั้นเนี่ย
น้ำแข็งอันนั้นเหรอ
เออ
ไม่ได้ชื่อ
เออน้ำแข็งเข้าไปสื่อเนี่ยน้ำแข็งอันไหนก็ได้
เดี๋ยวท่าเบิ่งตอนหมักนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เชฟเพิ่น
ไอพี่นิบัติเหรอมา
พาหมัก เพิ่นเพิ่นสั่งการ เพิ่นสั่งการลูกมือ
นี่นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้ซอยหาผู้ซอยกันครับสิหมักเนื้อ
ตาบอกเด้อค่ะบอกเด้อจ้ะ
ตัวนี้ว่าตอนครับ
อันนี้เอาไว้ก่อนครับ
มันมีตั้งขึ้นแล้ว
บักนัดเฮาอยู่ไส
เรื่องของหนัง
กินหยังน่ะ <laughs>
อืม
นางอ่านเอ้ย
ใช้ผ่าครับผ่าฟาน
แล้วก็ตอนนี้เขาก็สิมาร์กเนาะพี่น้อง
สิหมัก
ใส่ลายบ่จ้ะ
เนื้อ
บ่อยตัง
เดี๋ยวถามพี่นิบัติบอกก่อน
ตามเม็ดหนังก่อนที่มาตามน้ำกรด
ว่าใส่อะไร
มืดแล้วเนาะครับพี่น้อง
อ๋อคนหนึ่งอย่างครับมึง
ลืม
บาร์บีคิว
บาร์บีคิว ตอนนี้ก็เสียบ
โอ้ฮาเซียสองแบบเข้าใจเลย
แล้วพี่น้อง
แม่นครับ อันนี้เป็นเบคอนพันเห็ด
คอยสบายดีเลย
เบคอน
บ้านเฮาเอิ้นอีหยังหนอ
แม่นบ่
สบายดีแล้ว
อีหยังอีหยังอีหยัง
ฮะ
อีหยังบ้านเฮาเอิ้นอีหยังเนี่ย
เอิ้น
บาร์บี
ซี้นหมูพันเฮ็ด
ว่าซั่นวะ
<laughs> จั่งซั้นล่ะวะสบายดี สบายดีแล้วบ่นี่
เออสบายดีพี่น้อง
แม่น้องอันก็มาเนาะพี่น้อง
มามาตอนค่ำมาสิมากินเลยเอาหน่อยอันนี้
มาตอนค่ำ <laughs> สิวังเอาแล้วเลยก็บ่บ่แล้วซ้ำพี่น้องต้องมาเฮ็ด
ว่าสิมากินโลด
บ่เคยเฮ็ดแล้วเลยจักเทื่อเนาะเวลาบุญบ้านเฮามีแต่เฮ็ดกินเด้อยามใดก็ได้
บ่มีแล้วง่ายเนาะ มันต้องใช้เวลาหั้นแหละพี่น้อง
เพราะว่าไปซื้อของก็กินเวลาไปละครึ่งมื้อไปปากเซตั้งมาแต่ปากเซ
ส่วนอันนี้ก็เป็น
อยู่ไทยแล้วไว้เอ็กโปมันสูงข่าว
ต้มไก่เนาะพี่น้อง ต้มไก่ที่เราสิเฮ็ด
ไปซื้อให้เขาปั้นที่ตลาดด้วย
น้ำยาข้าวปุ้นบุญบ้านเด้อ
ขันน้ำมาเรียบร้อย
เรียนครับ
ขันน้ำ
ให้เขาคั่นก่อน
เขาปั้นเอา
ว่าแต่ว่าปั่นขันเรียบร้อย
อันนี้เป็นนึ่งข้าวต้ม แล้วก็อันนี้เป็น
กินปีกไม่กิน
หม้อสิต้มซี้นพี่น้อง
มาถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นออกมารสชาติจั่งใดบาร์บีคิวเรา
หาเบิ่งบาร์บีคิวมาแลงครับมันสิเป็นบาร์บีคิว
แล้ว ตัวนี้นี่มันมีมีมีน้ำจิ้มราดบ่หรือว่าเราเฮ็ดจั่งใด
มันมีน้ำจิ้มจิ้มอยู่
อันอันนั้นเด้ครับ
นั่นเด้น้ำจิ้มบาร์บีคิว
หั่นคำว่าเจ้าที่เราเอามาหั่นบ่
แม่นเขาเอามาทาตอนตอนย่างครับ
แม่
เราย่างแล้วเราก็กินเลยบ่เราบ่ได้จิ้มน้ำ
แม่นครับ
อ่า
จิ้มบ่
คันเห็นแล้วเขาก็เอามาจิ้ม
อ๋อ
แค่เป็นซอสมัน
เฮ็ดเป็นซอสอีกทีหนึ่ง
แม่น
จ้า
เขาบ่ต้องเอาไปทาบางคนเขาจะเอาไปทา
อืม ครับ
เขาบ่ต้องทาก็ได้
จ้า
อย่างตัวนี้สุกอะแบบคือเฮาไอ้ลูกชิ้น
มาข่าวเข้าหรือเสือเอาแม่
ไม้เดียวกินอิ่มไปเลย
ไม้เดียวกินอิ่มเลยจ้า
เฮาบ่มีไม้น้อยครับมันมีแต่ไม้ใหญ่
น้องวอนจะสิมาเอาหยังลูก
ซื้อซื้อมาแต่แมคโครครับ
อู้ได้ลูกบอล
สบายดีแปดลุงแล้วบ่ล่ะ
ไปไป
อ้อนอ้อน
โอน
ซ้ำหนึ่งบ่ได้เว้าเลยน้องอ้น
อ่าน้องวอนบ่ได้เว้าได้เดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนเออนูล่า
จุดเตาย่างข้างนอกมันค่อยแซ่บ
แม่นครับไปย่างกลาง
แม่นจ้ะ
เออ
แจ้งแล้วแบบได้บรรยากาศ
เดี๋ยวให้น้อยๆต่อไฟมาแล้วก็เอาสาดไปปูแล้วก็เอาเตาออกไป
เดี๋ยวเราทันได้เสียบ เสียบเนื้อเนาะเราเสียบ
เสียบนี่ให้มันแล้วกันครับ
เป็น แม่นเดี๋ยวมาท่าเบิ่งอีกเราสิเสียบ
เทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง
แม่นเราสิเสียบตัวนั้น ตอนนี้เราขอเสียบตัวนี้ให้มันแล้วก่อน
เดี๋ยวให้เดี๋ยวตอน ตอนนี้เสียบเฮ็ดก่อนแล้วก็ยังสิมาเสียบหม
มีสูองแบบ
ใส่พริกแล้วก็ใส่หมักนัด
ก็จะมาย่าง
ทางนี้คุณจอยกำลังซอยซี้นพี่น้อง
หมดแล้ว ได้
อยู่ตลาดนัดไทยแบบว่าขายดีเลย
ตัว เอาไปตัด
แซ่บอยู่วะ
โอเค
จิ้มซุปเปอร์
ตอนนี้เราก็เสียบ
ชิมเบิ่งหมูแบบชิมเบิ่งหมู
เสียบแล้วพี่น้องกำลังเสียบ
เสียบอีกแบบหนึ่งเนาะถ่ายแล้วบ่แบบนี้
บ่ทันได้ถ่าย
ยัง
ใช่เราบักเขือเทศอัน
เดี๋ยวมาถ่ายก่อน
นี่
หนึ่ง
อันนี้พี่น้องเราเสียบ สองแบบแบบนี้มีแต่เห็ดแล้วก็
เบคอน
เบคอนตัวนี้
อืม
มีหลายอย่างพี่น้องบาร์บีคิวตัวนี้
นั่นละกินผักก่อนค่อยกินหมู
กินพักกันเลยล่ะ
นั่นละจิ้มไปเรื่อย
อันนี้เราปิ้งมาชิมเบิ่งพี่น้อง
ๆอ่ากินเลย
อันนี้แบบ ทดลองเบิ่งพี่น้อง
เออกินคือลูกชิ้นนั่นล่ะ
มาชิมเบิ่งว่า รสชาติสิเป็นจั่งใด
อ๋อจะไปใส่หลายน้ำจิ้ม
ชิมให้ปีใหม่ เอาเบิ่ง
ซีมเด้อพี่น้องตัวนี้
เป็นไดหมู
หมูนุ่มปะ
แซ่บอยู่บ่ หมูนุ่มอยู่บ่
แต่แบบพี่น้อง โอเค
เดี๋ยวไปย่างกันครับเดี๋ยวไปย่างอยู่ข้างนอก
แม่นพี่น้อง
จังสิได้บรรยากาศที่มีฮ้อนแห้งครับ
ไป
อยู่บ่ไหว
เสียบหมูมันเบิดก่อน
ขอตัวเสียบเสียบหมูให้มันเบิดแล้วแล้วสิพากันไปย่างซุมกันกินอยู่ข้างนอกพู้นล่ะ
ตอนนี้ก็
มามามา ไปต่อ
อันนี้แล้วพี่น้อง
ไปต่อมาตะคนก่อน เอา ลุกไปต่อนะ
ตอนนี้ก็ อันนี้แล้วพี่น้อง
ยินดีด้วยคุณถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
สลอม หืม
เอามาย่างเสียบแล้วเราก็สิเอามาย่างอยู่ หน้าบ้านบ่าวสุกมื้อนี้เป็นอันนี้พี่น้องตากล้องให้พี่ต่อ ถ่ายคลิป
บ่มีเลย
เนาะ
เอาไป
อาจสิได้ยินอาจสิได้ยินเสียงปีใหม่ได้ในเด้อทุกคน
เอาไปเผาเลย
อ่ะย่างเลยบัดนี้
ย่างเลยวะ
ย่างเลยย่างเลยจ้ะ
ไหนไหนย่างเนี่ย ให้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยสวัสดีเออ
โอ้
คลิป
ย
เจ้าของช่องยังไม่สวัสดีสวัสดีครับ
เออ
พี่ต่อท่านในอาบน้ำมันนี้ว่า
มาสุก
มุนมัดโตบ่ครับ
มาแล้วอาบน้ำแล้ว
สวัสดี กำลังอาบน้ำแล้ว
เพื่อที่ร้อยสุกเขากินบาร์บีคิวที่สองวะ
ไว้หลายเทื่อเลย
อันอันอันนี้อันนี้อันนี้สลสลองแน่สลองเมื่อซับ
อันนี้สลองหนึ่งหมื่น
ฉลองหนึ่งหมื่นซับบ่
แมน
อันนี้ก็ต้อง
ขอบ
ดีใจเนาะดีใจนำช่อง
เออ ขอบคุณ
พอดี
พี่ต่อ
บ้าวซุก
ส่อง
นะพี่น้อง
กับบ้าวไหนล่ะครับ
หนึ่งหมื่นซับ
ถึงหนึ่งหมื่น subscribe แล้ว
หนึ่งหมื่นผู้
เออจริงๆ
ขอบคุณ
ติดตาม
ว่าจะมาแตะดนแล้วเหรอครับไม่ได้มา
พ่อพี่น้องหลายๆเด้ อ มื้อนี้เพิ่นดีใจมาฉลองอยู่บ้านผมพี่น้องเอ้ย
สลอง
พากัน
เที่ยวไป
อยู่ละ
เราก็บ่ได้ไปโดนนะเนาะ
เที่ยวไปเที่ยวมาจน อันนี้พี่น้องเอ้ย
จนทางเป็นโศกเหรอครับ
แบบ แม่นการเดินทางกับมันบ่ได้แม่นของแบบมาง่ายๆเด้
เนาะขนของมาแล้วอู้ยสุดยอดเลย
ในการใส่ ไกลประมาณ
แม่น
สองร้อยกิโล
สองร้อยบ่
แปดสิบ สี่สิบสี่สิบแปดสิบเออสองร้อย
เอาแต่นี่ไปหาอุบล ประมาณสองร้อยกิโลพี่น้อง
แม่นพี่น้องเอ้ย
คันบ่ข้ามด่านก็สิบ่ปานใดเนาะ
แม่น
มันยากนำข้ามด่าน
เออมันยากน้ำขามด้าน ไป
เดินทางเมื่อยเดะแต่ละเทื่อก็
นี่สิว่าหลายอย่างห้างพี่น้องมาย่างบาร์บีคิวครับกิน
เทื่อสิฮอดคัน
เดี๋ยวเรามาย่างบาร์บีคิวเอื้อยวันค่ะเด้อพี่น้องเฮ็ดอันนั้นอยู่
กัน
อย่างแป๊บเดียวก็สุกบาร์บีคิว
อันน่ะกับเหยื่อข้าวปุ้นพี่น้อง
เอ้ยแล้วบ่าว
เฮ็ดน้ำเงี้ย
ทางนั้น
วิวัฒน์คือบ่
เอิ้นเลามานั่งพี้เนาะ
เออจังมาจังเอิญแล้วว่า
จักหน่อยบ่
เดี๋ยวเอิญแล้วมาเป่าเค้กนำ
แม่น
โอ้ได้เค้กมาแต่ไส
ครับน่ากินวะ
น่ากินจ้ะน่ากิน
เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยครับแต่ว่ามีเสียงเขียดบักน้ำนะครับ
ปัดย่างย่างน่ากินเลยพี่น้อง
เอ๊ะผ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวไอเอาซอสบาร์บีคิวมาทาแบบแบบเขากินแล้วบ่ต้องบ่ต้องจิ้มนะเออเดี๋ยวไอไปเอาแนวท่ามาครับ
จ้า อ๋อ จ้า
ผ่านแล้วบ่
เราย่างหน่อยเดียวเลยเนาะ
เดี๋ยวมันติดแดงมันหาย
ฮะ
เนื้อฝั่งไทยนี่สิแซ่บ
เป็นกลุ่มสมัครสมาธิ
อันนี้เนื้อหมู
มันต่างจากฝั่งลาวแบบใดแหน่
มันสิมีความนุ่ม มีความสด แล้วก็
อีกสาม
มันสิบ่หยาบ
มันเป็นนำคนมักอันดี
ใส่เบียร์นำหน่อยหนึ่ง
แม่นบ่
เออเนื้อลาวเราก็นุ่มคือกันถ้าเรามักเป็นตามความคิดส่วนตัว
มันจะบ่หยัง
อันนี้เขาซื้ออยู่ใน Big C หรือว่าอยู่ในโลตัส
แม่นบ่
เนื้อหาบ่
แม่น มันสิมีเนื้อสดแบบอันนี้ แบบมันเป็นแบบมัน
นุ่มๆเนาะ
เออ
นุ่มๆ
มัน มันได้เกรดหั้นนะ
อ๋อแบบของดีมันจั่งขึ้นห้าง
แม่น
จั่งซี้บ่
แม่นอีหลี
แซ่บ
ข้อยไป ข้อยไปมาแล้วทุกทุกอย่างแบบ
อันนี้บ่แม่น อันนี้บ่ทันได้ใส่เลยครับ
มันโอเคเบิดนะ
เอามาทาได้บ่จ๊ะ
ถ้าได้
ได้ส่ำอุบลนี่
อันนี้เอา
เราไปล้างแล้วเราก็มาใส่
บ่อันนี้เราซื้อมาใหม่นะครับ
อ๋อ
อันอยู่ร้านอาหารเขาก็ใส่แบบนี้คือกันครับ
จ้ะ
เดี๋ยว
เอาลองเอามาทาเบิ่ง
ซอส
ซอสถ้วยเนาะ
จอดมันเองวะฮะ
แม่นนี่ครับซอสสำเร็จเฮาเก่งครับบ่ต้องใส่บ่ต้องเยอะ
บ่ต้องเฮ็ดเนาะจ้ะ
เดี๋ยวเราสิเออเดี๋ยวเราสิมาทา
ข้อยเฮ็ดแต่ละเทื่อข้อยเอาหยังบัก
ซอสมะเขือเทศบ่
ไอ้ซอสบักเขือเทศเอามาปรุงใส่กับผงปาปริกาแล้วก็ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งให้มันเค็ม
เออแม่นๆอันนั้นเขาเก่งไง
ข้อยตอนวันเกิดบ่าวสุกตอนปีนู้นพี่น้องเนาะเราเฮ็ดกินเนาะ
แม่นเฮ็ดแต่ว่า
จักเทื่อแล้วว่าจำบ่ค่อยได้
ประมาณสามเทื่อนี่แหละ
แม่นบ่
สูงสุดเพราะว่าข้อยข้อยซื้อมาเฮ็ดน่ะเฮ็ดตอนมึงอั่นหยังเคานต์ดาวน์เขาเอิ้นเคานต์ดาวน์ของปีก่อนแต่ว่าบ่แม่นปีนี้
อ๋อ แม่นแม่น
แต่ว่ามัน
หากแซ่บเฮ็ดยามใดก็แซ่บเนาะ
แม่นแต่ว่าเราบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะ
แม่นแม่นส่วนหลายหมูกระทะหมูกระทะเนาะส่วนหลายสิเป็นหมูกระทะ
ขี้คร้านเสียบมันเป็นตาแซ่บเนาะตัวนี้เนาะ
อื้อหน้าตาอย่างน่ากินเลยพี่น้อง
ข้อยมักมากเลยกินมะเขือเทศ
แม่นนี่สุกบักพริกอันนี้นะ
เอาไปค่ะ
มันก็อันเดียวกันแต่ว่า
พริกอันนี้สิแซ่บ
เขาทาเลยบ่
เออ
ทาเลย
ถ้าให้มันฉ่ำๆนะมาคือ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 
เขาปรุงอยู่บ่บ่ได้ปรุงบ่
บ่
มันเป็นน้ำจิ้มสำเร็จรูปแล้วเนาะจ้ะเนาะ
แม่นซื้อมาแต่แมคโคร
กินแบบอยู่ฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะอาหารฝรั่ง
แต่ว่ามีแต่เสียงเขียดบักน้ำเด้
เราเพิ่มบักพริกใส่บ่ได้บ่เนาะให้มันเผ็ดเนาะแนวมันเผ็ดนำบักพริกอันนี้
นี่เด้เฟซบ่พริก
คือบ่ซื้อพริกอันนั้นเขียวๆนะ
อ๋อพริกไอ้พริกหวานนั่นเนาะ
แม่น
เขียวๆแดงๆป๊าดโถ่
อันนี้เราจะมากินอาหารฝรั่งนะพี่น้อง
สุดยอดอะดิ
ซึบๆๆ
แซ่บแน่นอนอาหารฝรั่ง
เบคอนพันเห็ดเราบ่ทันได้ย่างเลย อาหารฝรั่งตะวันย่างเตาอั้งโล่นะครับ
อย่างน่ากินนะ
ผสมเสียงจิ้งหรีดเนาะ
เสียงจิ้งหรีดด้วย
จิ้งหรีดกับเสียงเขียด
ได้ feel อีหลีครับพี่น้อง สุดยอดเลย
มีไฟพอ
ถ้าตัวนั้นมันไอ้ดีมันสะอาดตัวนี้มันปิ้งน้อยเดียว
เออเดี๋ยวเอาใส่เนี่ย
เดี๋ยวเฮาปิ้งก่อนพี่น้องเดี๋ยวถ้าเจอกันอีกเทื่อหนึ่งตอนที่สุกแล้ว
เออ ปิ้งทั้งฟางเลย
ถ้าชิมเนาะ
ไอ้สุกละ
เออ
<laughs> สุกแล้วสุกแล้วอ่ะ ลองซิมเบิ่ง
เอาซิมซิมซิม
คุณจอยซิมเบิ่ง
บ่ได้ไปหาเฮ้ยพ่อมันกระทะ
เอ้ยหูโยหูโยกันเลยย่างมาให้อ่ะ
เทลงเลย
ปีใหม่เดี๋ยวไอ้ย่างไปถ่าน
จ้า
ปีใหม่กำลังเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นอยู่ครับ
แถวนี้
ผ่านบ่
ผ่านผ่านแซ่บ
อ๋อที่แต่บ่มีพริกไทยดำยังวะ
แซ่บ แม่นเหลือพริกไทยดำ
กับโหระพาซอสใส่ซอสมันน่ะ มื้อหลังนี่เอาฝีมือล้วนๆเลยอย่าไปซื้อ
ซ้ำนี่ ซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วเขาว่า
เออ
แถวนี้
คนเด้อคนให้มันเข้ากันก่อนค่อยๆเอา
ปีใหม่เบเบคอนพันเห็ด
อยู่ใส่อ่ะ
อยู่ข้างล่าง
อ๋อ คนคนให้มันเข้ากัน
ป๊าดน้ำยาข้าวปุ้นยักษ์ครับ
เอา เอาพริกแกงใส่อีกเพื่อป่าไอ้ ถ้าปีเอาพริกแกงใส่อีกไงเวลาปั่นไข่
ป๊าด
เอาสิผลเนาะ
อันนี้คือเอาไปพัดอีกวะครับ
โอ้โห
บ่ บ่ผัดบ่ผัดมันสิขึ้นแบบบ้านเฮาเองเลย
อ๋อ
มันสิเงาขึ้นเองว่ามื้ออื่นค่อยผัดใส่อีกต่างหาก
ครับ
คนเป็นคนนี่เนาะ
ขนแห้งนะเนี่ย
คนแล้วนี่หมอซ้ำนี่หมอ
น้ำยาไก่เนาะ
น้ำยาไก่
แม่น ฮะเอาลง
เนี่ยเดี๋ยวสิหัวขวัญข่อยได้
ไปอาบน้ำแล้ววะ
ข่อยเจอก็หูข่อยตั้งทาย ข่อยสิหัวคน
ฮัลโหล
เอาให้
โอ้คนเนี่ย
น้อยๆสุกซิมแล้ววะ
สุกซิมหรือบ่
ซิมแล้ว
ใช่ปะ
เพิ่นบ่อยากพักผ่อนนะบ่จุกปานนี่
แซ่บ มาเดี๋ยวพักผ่อนก็อดเอาเด้
จังได
ช้ำ
มันมา
มาแล้ว
อ่า
อยู่
มือย่างเฮาครับ
นี่ได้
มือย่างเฮา
ๆลองหนึ่งหมื่นซับสไครต์
ด้วยบาร์บีคิว
แซ่บอีหลี
มา
เสียงเริ่มร่วนนะเด้อพี่น้อง
เสียงเบ้าสุกไปแล้วครับ
นี่หันมักนาด
เอา
ใช่บางแมทได้ไหม
เนี่ย มันแสบปะบักนัด
อันมันคือบ่เห็ดหอน
อืม
เอามันก็ออกจากไฟเนาะ
นี่นี่เด้สองอันนี่ออกจากไฟ
พี่นี่แอมเชื่อไหมวะครับ
เพิ่นบ่เทิงเพิ่นบ่เทิงจะบ่เอาไปให้มัน
เพิ่น เอาไปเพิ่นแหน่ เพิ่นบ่ทันได้กินซ้ำ
พริกแกง
อันนี้ เอฟ ซี นะครับเพิ่นมานำกันนี่แหละครับ
อืม
ยังบ่ทันได้กิน
ปรุงได้คอย
อ่ะบอบบี้ปิดคลิปให้ข่อยนะ จะเอาจะสิเอาติ๊บข้าวมากินกับบาร์บีคิวดิ
เอาไปที่ให้ที่ตอนนั้นเลย
เอาให้อันถือให้
ได้
อ่ะเดี๋ยวให้นางงามถือให้
มาทางนี้บ่หรือว่ามาทางนี้
ทั้งเหนียว
ทางนั้นก็ได้ทางใดก็ได้ เพราะว่ามีแฟลชอยู่
เห็นอยู่บ่
เห็น
เห็นปะ
แจ้ง
เอาพี่น้อง
แต่พี่น้อง ก็ดีใจเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พี่ต่อเพิ่นได้มาเยี่ยมมายามแล้วก็มาฉลอง หนึ่งหมื่น
ครับ
subscribe ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่
ครับมาสลองกับมาสลองมือวุ่นวายเลย
อ่า ติดตาม เฮ้ยมื้อนี้บ่ยังบ่ได้บุญนะ
มือ มือบุญ แมนข้าเจ้ากับเฮ็ดน้ำน้ำน้ำยาข้าวปุ้นไง
แม่นแม่นมื้ออื่นแหละสิบุญแน่คนหลายเนาะ
ปีปี
เพราะว่าเฮาก็เตรียมของเนาะ
พี่ต่อมาว่าได้กับ โอ้ยยากนำพี่น้องเอ้ย
มาปิดคลิปเชื่อไหน
ปิดคลิปบ่ล่ะ
เพราะว่า พี่เพิ่นขนแต่ของมาบักได้หลายจักนั่นจักนี่
บ่ได้ขนบ่ได้ขน
วู้ แต่มื้อนั้น
เอิ้นมักนัด
แต่ส่วนสีฮอดเนาะครับพี่
ได้แต่แนวผากแนวตอดมา
เอิ้นมักนัดคือกันอยู่บ่
ตลอดเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นครับ
เพิ่นอยากมาแต่ดนแต่ว่า
อ๋อนึกว่าเอิ้นมักนัดคือกัน
เห็นน้องบ่ได้ลงคลิปก็ว่า
อืมจะไปสับปะรดเข้า
สิมาแต่วันที่ สิบเอ็ด
เศร้าเอ็ด
สิว่าบอกนิดหน่อยท้ายคลิปอ่ะ
แมน
แม่นเพิ่นเป็นห่วง
สิว่าบอกน้อยๆท้ายคลิป
แต่ก็ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ขอบคุณพี่น้องพี่น้องหลายๆนะครับที่
ขอบคุณหลายๆเด้อ
แม่
สนับสนุนเรื่อยมากนะครับก็
ครับเป็นกำลังใจ
ผมกับว่ามีหยังหลายนะครับก็เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆครับ
ขึ้นมาปี กูหักหักมึง
ก็
อีกูแก้ขี้ดังมึงหนึ่งนี่
ฝากพ่อพี่น้อง อยู่นำกันไปโดนๆนะครับ
แม่น
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่ง
กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
เบิ่งโฆษณาให้นำเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะครับ มันยาวเหรอ
แม่น
เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่
เดี๋ยวพอกันไม่ไล่สดนะครับ
คลิปหน้า
บ่บ้าวซุกกับบ้าวไหนบ่บ้าวไหนกับสักคนแหละครับอยู่นี่
แม่นพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเนาะ
กดไลค์กดแชร์เด้อพี่
กดไลค์กด
เบิ่ง
น้อง
แชร์นะครับ
คลิปให้จบนะพี่น้องเนาะ
ครับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ